โอ้โห พี่น้องไปนะครับ สวยงามมากครับ เป็นทางย่างที่ไฮโซหรูหราครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ไร้ขยะครับ ทั้งสวยงามเนาะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็สร้างทางเท้าใหม่ครับ ปูพื้นอย่างสวยงามพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้อวยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปูพื้นใหม่ครับ ป๊าด สุดจะบรรยายเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ พื้นที่กว้างขวางครับ ทางเท้านี่ครับ เบิ่งไปเบิ่งมากะคล้ายลายหมากรุกเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุดๆครับ ทางเท้านี่ครับ งามเด้พี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับ ชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานครครับพี่น้อง กรุงเทพมหานครครับ และนี่คือห้างสยามพารากอนครับ โอ้โห งามเด้ครับ ห้างสยามพารากอนครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่คือ BTS สยามครับ อันนี้เป็นทางเท้าด้านเตินเนาะ อยู่ทางด้านหน้าห้างสยามพารากอนครับ ก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีครับ FC ทั้งสองฟากฝั่งด้วยครับ สวัสดีครับ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพา FC นะครับ มาย่างชมทางเท้าที่ไฮโซหรูหราครับ ที่สวยงามมากครับ วันนี้ก็จะขอพาเดินจากสยามพารากอนนะครับ ไปที่สี่แยกปทุมวันนะครับ ด้านขวามือคือห้างสยามพารากอนครับ โอ้โห พี่น้องไปนะครับ เป็นน้ำตกครับ พื้นสวยจริงๆครับ ไร้ขยะอีกแล้วครับ เมืองไทยพี่น้อง เมืองไทยเมืองไร้ขยะเนาะ กรุงเทพมหานครนะครับ เมืองไร้ขยะครับ BTS ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ว้าว หม่องนี้เป็นหม่องท่ารถแท็กซี่ครับ ด้านนี้เป็นน้ำตก waterfall ครับ โอ้โห เข้ามานี่เย็นซูซ่าพี่น้องเอ้ย เย็นจอยเลยครับ ความสูงนี่ก็คิดว่าน่าจะประมาณ 6 เมตรครับ น้ำตกเนาะครับ สวยจริงๆ พี่น้องนะครับ เมืองแห่งความเจริญครับ แต่บ่าวนัททึ่งเรื่องขยะพี่น้อง ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีถังขยะและก็ไม่มีขยะครับ สยามพารากอน โอ้โห สวยจริงๆ ครับ นี่คือทางเข้าครับ เกต 3 เนาะ เกต 3 งามเด้พี่น้องครับ ร้านแมคโดนัลด์ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาเที่ยวห้างนะครับ วันนี้ก็พามาชมทางเท้าเนาะ เป็นทางเท้าที่สวยงามครับ เป็นทางเท้าที่ไร้ขยะครับ วันนี้ก็จะขอพาเดินจากสยามพารากอนไปที่สี่แยกปทุมวันครับ ด้านพู้นครับ สวยจริงๆ ครับ สยามเซ็นเตอร์ครับ ตรงหน้าครับพี่น้อง โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องนี่ครับ ข้ามได้ครับ ว้าว พี่น้องนี่ครับ แซ่บเด้ครับ โอ้โห เป็นการมาเดินเที่ยวชมครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง อันนี้เป็นการมาย่างครั้งแรกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลเนาะ อันนี้ศาลอะไรเอ่ยครับ สาธุ คือพระภูมิชัยมงคลครับพี่น้อง สาธุครับ พระภูมิชัยมงคลครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ นี่ ตรงนี้คือไฮไลท์พี่น้องนี่ครับ ตรงนี้คือไฮไลท์ครับ โอ้โห พี่น้องไปนะครับ สวยงามมากครับ เป็นทางย่างที่ไฮโซหรูหราครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ สยามเซ็นเตอร์นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ไร้ขยะครับ ทั้งสวยงามเนาะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็สร้างทางเท้าใหม่ครับ ปูพื้นอย่างสวยงามพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ สยามเซ็นเตอร์ครับ รถเมล์สาย 204 ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่ง มาย่างเต็มครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ด้านพู้นคือสี่แยกปทุมวันครับ สยามเซ็นเตอร์ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ โอ้โห สุดจะบรรยายพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ สวยจนชาวต่างชาติต้องถ่ายรูปนะครับ หม่องนี้คือสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ด้านขวามือครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ งามเด้ครับ สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ แต่ทางเท้านี้สวยงามจริงๆ ปูพื้นใหม่เนาะ หม่องนี้ก็ไร้สายไฟครับพี่น้อง ไร้สายไฟ ไร้สายสื่อสารครับ ด้านพู้นคือ MBK ครับ เป็นจุดชมวิวเนาะ เป็นแลนด์มาร์คครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมานะครับ ชอบมาถ่ายรูปครับ ด้านพู้นครับ MBK ครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็พา FC นะครับ ขึ้นไปชมวิวนะครับ แต่วันนี้ขอพามาชมทางเท้าเนาะ โอ้โห นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยงามไหมครับ โอ้โห ทำได้อย่างไรพี่น้องเบิ่งนะครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือไฮไลท์ครับ โอ้โห สวยจริงๆ นะครับ ไม่ได้อวยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปูพื้นใหม่ครับ ป๊าด สุดจะบรรยายเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นทางขึ้นครับ เป็นทางขึ้นวีลแชร์ครับ โอ้โห ว้าว ด้านนี้เป็นถนนพญาไทครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ พื้นที่กว้างขวางครับ ทางเท้านี่ครับ เบิ้งไปเบิ้งมากกับคล้ายลายหมากรุกเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุดๆครับทางเท้านี่ครับ ด้านพุ้นเป็นวังสระปทุมครับ วังสระปทุม ขอมาแค่นี้นะครับ ด้านตรงหน้าเป็นเขตวังครับ โอ้โห งามเด้พี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับ ชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่ก็คือกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยพี่น้อง เมืองแห่งความสุขครับ เมืองที่คนทั้งโลกก็หลั่งไหลมานะครับ ด้านพูนคือจุดชมวิวครับ นี่คือสี่แยกปทุมวันครับ ด้านพูนคือหอศิลป์ครับ โอ้โห ห้าวโหเพื่อนก็เป็นสีม่วงนะพี่น้อง เป็นสีม่วงครับ สวยจริงๆ อันนี้เป็นลิฟต์เนาะ เป็นลิฟต์สำหรับวีลแชร์ครับ เป็นทางลาดครับ ของวีลแชร์ มาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ครับ โอ้โห ขึ้นไปพูนครับ ถือว่าอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เนาะ โอ้โห ได้มาแล้วก็ต้องพา FC ขึ้นไปชมวิวครับ แต่นี้เป็นการมาชมวิวในตอนกลางวันนะครับ แต่คลิปก่อนก็ได้มาแล้วนะครับ สวยจริงๆ ครับพี่น้อง คลิปนี้กะพา FC เนาะ มาย่างชมทางเท้าครับ หรือว่าทางเดินนะครับ ที่สวยงามครับ และก็ไร้ขยะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็เจอชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ มาชมวิวในตอนกลางวันครับ อันนี้คือด้านเทิงครับพี่น้อง ด้านเทิงครับ สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ปาติโท แอร์เย็นจริงๆ ครับ อันนี้แค่ด้านนอกนะครับ แอร์เย็นมากครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ โอ้โห พี่น้อง อันนี้เป็นการมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่มาตอนกลางวันนี่ครับ หรือว่าตอนกลางเว็นเนาะ บ้านบ่าวนัทเรียกว่ากลางเว็นครับ เป็นภาษาผู้ไทยครับ กลางเว็นหรือว่ากลางวัน โอ้โห อันนี้เป็นใบบัวเนาะ เป็นต้นบัวครับ เป็นใบบัว FC บอกนะครับ FC บอกว่านี่คือใบบัวครับ หวังว่า FC ไม่หลอกนะครับ FC บอกว่านี่คือใบบัว โอ้โห สวยจริงๆ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ เพิ่นก็มาย่างเที่ยวนะครับ บางคนก็ไปที่ห้าง MBK ครับ บางคนก็มาที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ รอ เป็นชาวต่างชาติครับ <laughs> ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติพี่น้องเบิ่งนะครับ ป๊าด เบิ่งหน้าตาแล้วคล้ายชาวจีนเนาะ แบงคอกครับ สับเด้ งามเด้ครับ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยไม่สวยก็ดูเอาครับพี่น้อง ถ้าไม่สวยชาวต่างชาติไม่มานะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ หลายคนก็ว่าบ่าวนัทอวยเนาะ แล้วนี่คืออะไรครับ ถ้าไม่สวยแล้วชาวต่างชาติเขาจะมาทำไมเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ป๊าด แค่หม่องนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเนาะ ก็สร้างรายได้ให้เมืองไทยหลายล้านบาทนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มาซื้อของที่ MBK เนาะ ด้านพุ้นครับ MBK ครับ มาซื้อของที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ โอ้โห พื้นก็สวยงามครับ ออกโทนสีเขียวครับ เป็นสีเขียวอ่อน สีเขียวแก่เนาะ เป็นแบบวงกลมครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ สีหน้าแววตาเพิ่นก็มีแต่ความสุขนะพี่น้อง สีหน้าแววตาเพิ่นก็มีแต่รอยยิ้มครับ ใบหน้าเปื้อนยิ้มเนาะ เพราะว่ามากรุงเทพมหานคร มาเมืองไทยก็สุขเจอสุขใจนะครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ แบงคอกครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ ภาพตอนกลางวันนี่ครับ MBK Center ครับ โอ้โห เป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆ นะครับ บ่าวนัทไม่ได้โกหกนะครับ ที่มาตอนกลางวันนี่ครับ เพราะว่าเคยมาแต่ตอนแลงเนาะ หรือว่าตอนค่ำครับ โอ้โห สาวชาวต่างชาติ เบิ่งแล้วคล้ายสาวชาวจีนพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ ท้องฟ้าก็สวยงามครับ โอ้โห ด้านพุ้นคือสยามสเคปครับ เข้ามาย่างชมในตอนกลางวันก็ได้กลิ่นอายอีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดไฟครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบครับ โอ้โห คนเต็มพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ Hello, hi. <laughs> Welcome to Thailand นะครับ <laughs> Nice to meet you. แปลกนะพี่น้อง ชาวต่างชาติที่เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยนี่จะอารมณ์ดีทุกคนครับ เวลาเห็นกล้องเพิ่นก็จะทักทายนะครับ จะ Hello ทักทายนะครับ แสดงว่าเมืองไทย กรุงเทพมหานครนี่เป็นเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงเนาะ เวลาชาวต่างชาติเพิ่นมาเพิ่นก็จะมีแต่รอยยิ้มเนาะ ด้านนี้เป็นมังกรครับ เป็นมังกร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเคอตรุษจีนนะพี่น้อง เคอหรือว่าไก่ครับ เพิ่นก็เลยตกแต่งแบบมังกรครับ ปีนี้ก็เป็นปีมังกรเนาะ นี่พี่น้อง ทรัพย์เด้ครับ โอ้โห ว้าว สวยจริงๆ ครับ มังกรนี่ครับ โอ้โห พี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ ครับ ด้านนี้เป็นทางเฮา MBK ครับ แต่ห้างนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยเข้าไปนะครับ ด้านในครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่กล้าเข้าห้างนะครับ ถ้าห้างหรูห้างดังนี้บ่าวนัทชอบกลัวครับ ไม่กล้าเข้าไปครับ เกรงใจเนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆ ครับ เป็นช่องที่โนเนมครับ เข้าไปก็กลัวโดนไล่ออกครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ แต่ด้านนี้เป็นสามล้อ MBK ครับ สามล้อ MBK ว้าว โอ้โห นี่คือสามล้อ MBK ครับพี่น้องนะครับ สวยจริงๆ ครับ หรือว่าตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ ว้าว สามล้อ MBK ครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งเจอพา FC ไปย่างชมทางเท้าที่สวยงามเนาะ เอาไปเอามาก็ได้มาที่ MBK นะครับ แต่ถ้าใครเข้ามารับชมก็ <laughs> อย่ามาหาสาระกับบ่าวนัทนะครับ เป็นช่องยูทูบที่ไร้สาระมากครับ มีแต่ความสวยงาม ใครเข้ามารับชมก็มีแต่ความสุขใจเด้อ สุขเจอสุขใจหลายนะครับ สับเด้พี่น้องนี่ครับ โอ้โห ได้มาแล้วก็ไม่อยากกลับครับ สวยจริงๆ ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผมกะดีเจอหลายเนาะ กะตั้งเจอพา FC นะครับ ไปย่างชมทางเท้าที่สวยงาม ไปชมทางเท้าที่ไร้ขยะเนาะ แต่เอาไปเอามาก็มาจบที่ MBK นะครับ คลิปนี้กะต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอกะขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ คลิปของบ่าวนัทไม่มีสาระนะครับ มีแต่ความสวยงามเด้อ ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ FC ที่ฮักแพงเนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเด้อ ก็ขอเฮอมาเที่ยวชมนะครับ มาหาถ่ายรูปอยู่ที่ MBK นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เอาพ้อส่ำนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ